สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ก็สิพาไปใส่ปลาไหลเนาะครับ ใส่เอียนใส่น้ำเนาะ ฝายบ้านเฮานี่ล่ะ บ่ได้ตกปลาสองอาทิตย์แล้วนะครับ ใส่ปลาไหลนี่ล่ะเมืองเหยื่อครับ
น้ำมัน
เหยื่อก็สิ มีหอยมีปูนะครับฟัดใส่กัน ลองใส่หวยเบิ่งนะครับ
เอียนเยอะหลายอีกเอียนเอียนว่าตัวใหญ่ร้อย นี่บาทได้เลย
ได้ ผสมดินนะครับดินอาจจะเป็นดินโพ่น ใส่สิบหลังครับมาเนี่ยลองมือ ไม่ได้ไปตกปลาสองอาทิตย์แล้วนะครับ โอ้อยากไปเด้ เครื่องพายุเข่าครับ เครื่องบว่างแน่ อาทิตย์หน้าว่าจะไปอยู่สันเขื่อน สันเขื่อนป่าเขาว่าสัน เห็นเพิ่นลงในกลุ่มนะครับ
ที่ที่อะไรนะ ไม่เอาเลย
ใส่สิบหลังครับผมมันลองมือ
ไอ้นี่เนี่ยรีบมันก็แบบแง่ ต้องขีดนี่มันลงไปถึงพอ เนี่ยนะเลย ต้องตรงนี้เออ เอาก็ เอาไว้อย่างนี้มันได้หลาย คือทุกวันคือทุกวัน หอมหัวอาหารแต่เขาไม่กิน
ครับผมครบแล้วครับสิบหลัง ไปบัน ลุยกันครับ ใส่ตรงนี้จากสามนะครับ ใส่ตามป่าผักเกษตรน้ำนะครับลองมือ ลองมือ เบรกไปเลย เอ๊ะ แต่งข้างหน้าจักหน่อยนะครับ ให้เป็นแปลนทั้งหน้า โอเคแล้วครับ ตอนนี้ก็จะโปกโปกไว้จักหน่อย หาคนเห็น โอเค ไป ว้าว นี่มองนี่เป็นปากตกนะครับ ใส่หมองปากตกเลยหลังนึง ใส่หกหกนะครับ โอเค โอ้ย ยุง เรียบร้อยครับ ไปต่อไป ผมจังหน่อยนะครับ งานคนเห็น งานบักอ้อยมาลักยาม โอ้ย ยามคืนคนหากินหลายครับ โอเค เรียบร้อย อีกหลังนึงครับปลาเนี่ย โอ้คนขางหกแล้วครับ หกหกหก ลงได้บัว เอา ถ้าทางพี่ผมมีปลา เอาผมมีปลาก็ใช้ได้ครับ นี่ เปลี่ยนนี่จังหน่อยนี่ มันในหัวชิลีแล้ว หัวชิลีก็หายากเนาะครับทุกมือนี่ โอ้ นกป่าหากินเบิด เรียบร้อย ส่วนไปน้ำปลาอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับ แต่งข้างหน้าครับ โอเคครับ ไปไป เหลืออีกเจ็ดนะครับไปแล้วสาม บรรยากาศยามแลงสวยๆครับ ตะเวนรับฟ้า กำลังจะรับขอบฟ้า นี่ก็จะเป็นมองไม้เด็ดของผมแต่เก่าเนาะครับ ตกปลา มีสองปีนี้บ่ได้ นี่ ไม้นี่แหละครับ มันแรงครับปลาบ่ถึก ปลานี่ห่วยบ่มี มันช่วงน้ำแรงเขาเจ้าก็ ตึกแหกินนะครับ เขาเจ้าสูบน้ำใส่เขา วันนี้ก็ เขาเจ้ากับปืนยิงกินเนี่ยมีแต่บักใหญ่ๆแปดเก้าโลก็มี ยี่สกครับ เอาสิข้ามไปใส่ฟางผมนะครับ ข้ามสะพานไปใส่ฝุ่น จากสามลังครับ สาวเครื่องตัดหญ้ามาถางออกเด่น มาลงเสาร์อาทิตย์เสาร์เมื่อกี้เนี่ยบ่ถือหอดบุญยังต่อยเบียดเนาะครับ สองปีแล้ว ต่อเลยครับ ปานี้นาไฟเท่ากันครับจังขามไปพุ่น ขอไปใช้บางลั่นหมองปลาผักบุ้งนี่นะครับ <laughs> ปลาผักกระเฉดน้ำนี่ เป็นรีสอร์ทเพิ่นเนาะครับ หมดแล้ว ใส่จากสีบังเลยนะครับ นะครับต้นข้อที่ผมลงมาเมื่อกี้ อุตส่าห์มาอ้อยไว้ห้ามปีบหนึ่งนะครับอ้อยปลาไว้ บ่ได้กินเลย เรียบร้อยครับ ภาพก็จะมืดแล้วนะครับ ตอนตอนใส่ไทยเอาซ้ำนี้เนาะครับ มื้ออื่น มาเบิ่งกันตอนยามมื้ออื่นเช้าครับผม
สวัสดีครับผมทักทายกันยามเช้าครับ บรรยากาศ สดชื่น มายามบั้งแรกกันครับผม บั้งนี้ มันค่ำนะครับบ่ได้ถ่ายตอนใส่ ถืออยู่ครับถืออยู่น่า กกลุกกกลุก ตัวเลขแห่งมันมาแล้วครับผม เทกันเบิ่งครับ เขาขวดโคกได้เห็นนะครับนะอ่อนๆ เห็นง่ายๆเลย โอ้ ตัวเดียวครับ <laughs> โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้นะครับ หลังต่อไปครับผม มันใส่อยู่ห่วยบูเบิร์นนะครับก็เลยเอามาใส่สระ อันนี้ก็เป็นสระลุงผม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ด นะ ให้คนเฮ็ด ไป หลังต่อไปครับผม โอ้เมื่อคืนฝนแห้งนะครับ วางที่ท่วมบังพุ่นล่ะ มายามหลังแรกครับ บ่เคยใส่หวยจักเทื่อ บ่ถือครับ หลังแรกบ่ถือ อืมหลังนี้ถือครับ หลังนี้ถือ กุกลุกกุกลุกอยู่ หนักหนักครับ อ่า แล้วมาแล้ว มาเทเบิ้งนะครับ ที่จริงเอาไป ที่จริงคันมดไทย วิดีโอ ถ่ายคลิปนี่ผมเสียไปเทอยู่บ้านเนาะ มันจะสบายสบายกว่ากัน แต่ว่าอันอย่างนี้ อย่างให้รู้ว่าหลัง ใดถือซ้ำใดนะ เทอยู่นี่เลย จุด ตัวหนึ่งอีกแล้ว ซ้ำกันเลยครับ โอ้ ใส่บิ๊กใส่บิ๊ก สองตัวแล้วครับสองตัวแล้ว อีกสองหลังครับปลานี่ อุ้ย พูด นั่นนี่บ่ถึก เอ้อ กูลุกกูลุกแล้วครับลังนี่ ถือครับลังนี่ถือ จด โอ้ใส่ติดใส่ เปียงๆเลยเว้ย สามตัวแล้วครับ สามตัวก็เกือบโลแล้วเด้นี่ แล้วอีกสามหลังครับมองปลาป่า หันรุ่นกันต่อครับ พยายามล้างพูดก่อนนะครับปากโต๊ะ บ่ถือครับ หมอคือบ่ถือบ่ ถือบ่นะครับ ใช่บางลัน อ้าวล้างนี่ถือครับ หนักหนัก
เอียนเลย
สามเอียน เจ้ายามป่าที่
เออ ไปโลกไปโลก ฟังหวย
มีคนใส่ห่วยเลาะลองเมืองวะแต่เก่า
ไป
ใส่จังสี
ใส่
อืม
บ่เห็นไฟมาใส่เกลือเลย
เต อ่าครับถืออยู่หลังนี่ มาลุ้นกันครับจากโต
เอียนเอียน เอา
เต
ไก่วะ มีบ่ทันเห็น
อืม หนักๆครับหลังนี่สงสัยสองตัว มันสั่นกับตัวใหญ่ตัวหนึ่ง นั่นห้องแล้ว นั่นห้องแล้ว ออกมาแล้วหนึ่งตัว อุ้ยบักใหญ่ อู้ บักใหญ่บักเดียวครับ วาอยู่มันหนัก นึกว่าสองตัว สี่ตัวแล้วครับ เหลือหลังหนึ่งครับบัน หลังสุดท้ายของมื้อนี้ครับ ผักใส่กับโบอึดครับมองนี่บาด ออมใส่ปลาไหลออมใส่เอียน ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้ออยู่ป่าป่า ป่าป่าหมู่หกครับ เมืองหลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย ถือบ่ หอยเชอรี่ อ๋อหอยเชอรี่เนี่ยคันบ่ถือกัน บ่ถือครับ เบาเว้น ครับผมสรุปแล้วได้สี่ตัวนะครับมื้อนี้ มาสั่งมื้อครับร้านสิได้พอโลบ่ ผมว่าน่าสิพอโลอยู่นะครับ โลหนึ่ง ฮะ
เจ้าอีหยังคือแงงค่ะ
เอียน
คิด
โลหนึ่งพอดีสี่ตัว
ลุงส่งก่อน
นะครับ สี่ตัวครับ สี่ตัวโล ตัวยังไงครับ โอ้ ครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ ใส่สิบลังหนึ่ง คลิปนี้ พอสำนี้ครับลาท่านผู้ชมแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสันเขื่อนครับอาทิตย์หน้า เมื่อนี้พอสำนี้สวัสดีครับผม